เดี๋ยวนะ นี่ครับเป็นตัวแบบนี้นะครับ เอามาปิดนะครับฝาตรงแล้วก็ประกอบตัวนี้เข้าไป ภูเขาหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ที่เราสามารถหาซื้อได้นะครับ อันนี้ทีหนึ่งนะครับ เพื่อจะให้มันได้น้ำสะอาดที่เพียงพอถ้าเราต้องการอยากให้น้ำมันนิ่งนะครับ ก็ให้เอาเจ้าตัวนี้หย่อนลงน้ำนะครับ
รายการนี้เป็นรายการที่ให้ความรู้และเคล็ดลับต่างๆ ทั้งในเรื่องของ ICT และการใช้ชีวิตประจำวัน เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีทำเองได้โดยไม่ต้องง้อช่าง ถ้าท่านไหนได้ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับรายการ1วัน1เคล็ดลับกับผมพี่เซอร์พีเคนะครับ ก็เดี๋ยว EP นี้นะครับจะมาประกอบนะครับ เจ้าตัว เครื่องกรองน้ำตู้ปลาอเนกประสงค์นะครับ ที่ผมได้รีวิวไปตั้งแต่ คลิปที่แล้วนะครับ หรือหลายคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็สำหรับใครที่ เพิ่งซื้อมานะครับ ยังไม่รู้ว่าจะประกอบยังไงนะครับ เพราะว่าในเรื่องของอุปกรณ์เนี่ยมีหลายตัวมากนะครับแล้วก็ ผมเคยเอาไปรีวิวในเรื่องของใส่ตู้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการประกอบผมยังไม่ได้ทำการ ถ่ายคลิปให้ทุกท่านดูนะครับ ก็จะมีหลายส่วนเลยนะ
Let's go.
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่อุปกรณ์กันก่อนอันดับแรกว่าเราจะต้องใช้ตัวไหนก่อน ขึ้นบนลงล่างนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวเครื่องตัว ฝาครอบ ตัวฟองน้ำดักจับ ฝุ่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนะ นี่ ก็สมมติว่าถ้าเกิดว่าทุกท่านนะครับ ได้สั่งซื้อมานะครับ อุปกรณ์มาเป็นประมาณนี้ นะครับจะต้องทำอะไรยังไงก่อน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาจับมือทำแบบละเอียดละเอียดเลย ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ อันดับแรกนะครับ ทุกท่านก็จะเห็นเป็นในส่วนของเจ้าตัวเครื่องนะครับ เครื่องนี้นะครับจะอยู่ด้านบนหรือด้านล่างก็ได้แล้วแต่เรานะครับ เพราะว่าขึ้นอยู่กับการประกอบเนาะ แล้วก็ในส่วนของ สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ จะมีทั้งหมดอยู่4ตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่อยู่ด้านล่างนะครับ เราจะต้องมีตัวแหลมๆแบบนี้นะครับ นะ นี่ครับ ทีนี้ เจ้าตัวแหลมๆเนี้ยจะเอาตรงใส่ตรงไหนนะครับ ในกรณีที่ พูดง่ายๆว่าเวลา ไอ้เจ้าตัวที่อยู่ด้านล่างเนี่ยดูดขึ้นมาปั๊บมันจะมา กรองจากตัวนี้เป็นชั้นแรกนะโอเค ก็คือ อันดับแรกให้ทุกท่านหานะครับในลักษณะแบบนี้นะครับก็จะมีตัว ดูดตรงนี้นะครับเป็นเหมือนกับตัวซับกรองนะ แล้วก็จะมีในส่วนของเจ้าตัวเปิดปิดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะ นี่ครับเป็นตัวแบบนี้นะครับเอามาปิดนะครับฝาตรงนี้เพื่อจะไม่ให้ ฝุ่นนะครับมัน เข้าได้นะครับก็คือในกรณีที่ปิดแบบนี้นะครับมันก็จะดูดเฉพาะตรงขอบนี้นะครับก็ทำให้ดูดไม่แรงนะครับแต่ถ้าเราเปิดแบบนี้นะครับไม่ว่าจะอะไรผ่านเข้ามาใต้ตูดนี้นะครับก็จะดูดเข้าไปหมดเนาะ ถัดมานะครับอันนี้เราได้ชั้นแรกไปละ โอเคอันนี้ชั้นแรก ครับ ตัวที่2นะครับที่เราต้องประกอบก็คือตัวนี้นะครับลักษณะแบบนี้ ก็เป็นตัวที่ ใช้ในเรื่องของการกรองอีกชั้นหนึ่งเพื่อจะกรองจากตัวที่เป็น รูแบบนี้นะครับแล้วกรองขึ้นมาเพื่อจะให้น้ำมันขึ้นมานี้นะครับ ตัวที่3คือตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เราสามารถถอดได้นะครับเราจะเอาไปใส่กับตัวไหนก็ได้นะครับเพราะว่า กล่องแบบนี้มันมีอยู่4กล่องนะครับใส่ไปแล้ว1เหลือ3นะครับก็เลือกเอาว่าเราจะใช้กล่องไหนนะครับเสร็จแล้วก็ประกอบตัวนี้เข้าไป นะครับนี่ประกอบแบบนี้นะครับเข้าร่องนะครับแล้วก็สวมเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นชั้นที่2นะครับส่วนชั้นที่3นะครับเราจะใช้เป็นพวกวัสดุกรองหรือว่าไอตัวที่เป็นฟองน้ำที่เขาแถมมาก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลย นะครับ ผมจะใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับเพราะว่า ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวกรองนะครับพวกฝุ่นอะไรเศษ เล็กๆนะครับเพื่อจะไม่ให้มันดันขึ้นไปนะครับส่วนชั้นถัดมานะครับเราจะใช้เป็น วัสดุกรองนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก หินภูเขาหรือว่าอะไรต่างๆนะครับที่เราสามารถหาซื้อได้นะครับอันนี้ผมก็เพิ่งสั่งซื้อมานะครับก็เลยมาทำการทดสอบใส่ตัวนี้นะครับเป็น ชั้นกรองนะครับเป็น วัสดุกรอง13ชนิดนะครับในถุงเดียวกันนะครับ ก็แบ่งออกแล้วนะครับก็เวลาเราใส่วัสดุกรองเนี่ยก็ให้ดูนะครับว่า อย่าให้มัน ล้นมากจนเกินไปมันจะทำให้ปิดฝาไม่ได้นะ ประมาณนี้ ครับ ก็ถ้าเกิดมันล้นมากมันก็จะทำให้ปิดฝายากเนาะ ก็หาไอ้เจ้าตัวที่มันเป็นเล็กๆมาใส่นะครับ อย่างเช่นพวก ลูกกลมๆลูกโดนัทอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบเนี้ย เนี่ยครับแบบอย่างเงี้ยเล็กๆใส่แทน ก็จะทำให้เราปิดฝาได้สนิทนะครับแล้วก็ชั้น สุดท้ายแล้วก็ยัดเข้าไป นี่ครับ แล้วก็ชั้นสุดท้ายเราก็จะกรองตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อจะให้มันได้น้ำสะอาดที่เพียงพอนะครับเราก็จะใช้ตัวกรองนี้2ชั้นนะครับยึดเข้าไปเลย นะครับเพื่อจะให้ตัวกรองเนี้ยหนาขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เป็นการกรองแบบ หลายๆชั้นนะครับนี่ ยัดเข้าไป เสร็จแล้วนะครับตัวข้างบนเนี้ยนะครับก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องของชั้นกรองเนี่ยเราจะเอาตัวไหนขึ้นบนลงล่างแล้วแต่เรานะครับให้เราเลือก โอเคครับในส่วนของการติดตั้งกับตู้ปลาก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่าเราจะเอา ปั๊มนะครับอยู่ด้านบนหรือด้านล่างก็ได้อันนี้แล้วแต่เรานะครับแต่ผมได้ทำการประกอบแล้วก็พาทุกท่านไปดูเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการติดกับตู้นะครับเราจะมีเจ้าตัว ตีนตุ๊กแกนะครับหรือว่าตัวดูดสุญญากาศเนี่ย2ตัวนะครับตามปกติแล้วจะมี3ตัวนะครับแต่อีกตัวหนึ่งหายไปไหนก็ไม่รู้ นะแล้วเราก็จะมายึดมุมใดมุมหนึ่งกับตู้กับของตู้ปลาเรานะครับผมจะยึดใส่ตรงนี้ นะ นี่ เพราะว่าเวลา เราจะปล่อยให้กระแสน้ำมันวนนะครับตามตู้นะ ก็คืออย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปตั้งแต่รีวิวไปแล้วนะครับก็คือ ตั้งแต่ปล่อยตรงนี้นะครับ วนมาแล้วก็วนกลับคืนมานะครับมันก็จะดูดฝุ่นเข้าไปนะครับทีนี้เรามีวัสดุกรองมีอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะ ฝุ่นเนี่ยจะเข้าไปกักเก็บข้างในนะครับผ่านการกรองนะครับ 3-4 ชั้นที่เราทำการ ประกอบไปนะครับก็จะได้น้ำที่มันสะอาดไหลออกมาคืนนะครับ ไปโอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบกัน อย่างที่บอกนะครับก็คือ พวกนี้นะครับมันก็จะมีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายราคานะครับส่วนตัวนี้นะครับผมซื้อมาในราคา295 บาทนะครับประมาณนี้นะครับจะมี4ชั้นกรองนะครับแต่ถ้าต้องการอยากได้ชั้นกรองเดียวก็ราคาก็จะเหลือ100กว่าบาทนะครับหรือว่าอยากได้2ชั้น3ชั้นอันนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดเดี๋ยวทิ้งไว้ที่รายละเอียดไปใต้คลิปให้นะครับ ก็ตอนนี้เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไป เปิดอ๋อผมลืม เจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือสายยางที่เอาไว้ปรับความแรงของน้ำนั่นเอง นะครับปรับความแรงยังไงเดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับเมื่อเราได้ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการเชื่อมต่อนะครับทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ เสียบปลั๊กไฟนะครับน้ำที่ได้ก็จะมีประมาณนี้นะครับที่ผมบอกว่ามันสามารถปรับความแรงนะครับของน้ำได้ก็คือตัวนี้นะครับมันจะมีการหมุนนะครับเพื่อจะให้มันตรงกับรูนะครับตัวสีดำๆเนี่ยนะครับกล้องมันไม่โฟกัสนะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับถ้าเราเปิดออกปั๊บเนี่ยน้ำจะแรงนะครับเดี๋ยวนะ ผมขอหมุนก่อนนิดนึง เนี่ยถ้าเราปิดนะครับน้ำจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ถ้าเรา หมุนกลับคืนนะครับ เนี่ยครับมันมาตรงกับร่องตัวนี้พอดี กระแสน้ำที่ได้จะแรงมากนะครับ มันสามารถปรับความแรงของน้ำได้นะนี่เห็นไหม แต่ถ้าเรานะครับ ปิดตัวนี้ไว้นะครับน้ำก็จะค่อยลงแต่ว่าถ้าเราต้องการอยากให้น้ำมันนิ่งนะครับก็ให้เอาเจ้าตัวนี้หย่อนลงน้ำนะครับดูนะ ปึ๊บเห็นไหม น้ำก็จะนิ่งทันทีนะครับแต่ว่ากระแสน้ำยังทำงานนะครับแต่ว่าจะ ไม่พ่นฟองอากาศออกมาแต่ว่าพูดถึงในเรื่องของการเลี้ยงปลานะครับส่วนมากเขาก็จะให้มันพ่นเพราะว่ามันจะได้ออกซิเจนออกมาด้วยนะ ก็แบบนี้นะครับพอดึงออกมาก็ฟองอากาศก็โผล่เลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากให้ได้ฟองอากาศเยอะเราก็หมุนปิดนะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหม อยากได้ฟองอากาศนิดนึงนะครับเราก็ เปิดขึ้นนะครับเพราะว่า ถ้าฟองอากาศเยอะเกินไปมันก็จะรบกวนนะครับนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับวิธีการใช้งานแล้วก็วิธีการประกอบนะ โอเค ก็ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะ ได้วัสดุอุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็ดูรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับผมทิ้ง ลิงก์สินค้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ถ้าเกิดว่า คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับส่วนในเรื่องของการจัดตู้ก็แล้วแต่ทุกท่านเลยนะครับ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรชมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.